คือปัญหาเรื่องความปลอดภัยเรื่องความระวัง
นะครับแบ่งเป็นหมายจับได้55หมายจับผู้ต้องหา55คน
ในกลุ่มการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วง 1-2 นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลจริงๆแล้วเนี่ยเราทำต่อเนื่องตลอดมานะครับแต่ในช่วง 1-2 เนี่ยก็มุ่งเน้นไปในส่วนของที่พี่น้องประชาชนร้องเรียนมาในส่วนของความเดือดร้อน เช่น ร้องเรียนมาในส่วนของ ยาเสพติดนะครับผ่านสายด่วน 191 หรือผ่านช่องทางของการรับแจ้งเหตุของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ร้องเรียนการมั่วสุมนะครับก่อความเดือดร้อนรำคาญ นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ต้องดำเนินการก็คือการฉ้อโกง ในโลกออนไลน์คือการสั่งซื้อของ นะครับแล้วก็ฉ้อโกง ก็ ในส่วนนี้นะครับผลการระดมนะครับก็มีอาวุธปืนนะครับจำนวน35ราย นะครับดอกไม้เพลิงพลุนะครับที่ขายผิดกฎหมาย นะครับมีการส่งการทาง ไปรษณีย์นะครับก็ดำเนินการจับกุมมาจำนวนมากนะครับยาเสพติดก็มีการจำหน่าย6รายนะครับครอบครองยาเสพติด145รายนะครับ ผู้เสพนะครับประมาณเกือบ100รายนะครับหมายจับทำคดีความมั่นคงนะครับที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาล ก็ขอเรียนให้ พี่น้องสื่อมวลชนทราบว่า นะครับในส่วนของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลรับฟังนะครับแล้วก็จะดำเนินการแก้ไข นะครับพิสูจน์ทราบนะเพื่อให้ ตำรวจนครบาลนะครับสามารถรับใช้พี่น้องประชาชน นะ ได้อย่างแท้จริง
ก็เป็นด้วยความเรียบร้อยครับเลยปัจจุบันนี้ครับท่าน ของกลางต่างๆที่ได้ซึ่งบางส่วนเป็นร่อง